สวัสดีครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังทำงานอยู่ กำลังพักอยู่ หรือกำลังเหนื่อยล้ากับชีวิต ผมอยากให้คุณเปิดใจและฟังเสียงนี้ไปด้วยกันนะครับ เพราะมันเป็นเสียงที่อยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ แค่คุณเหนื่อย และนั่นไม่ใช่เรื่องผิดเลย ในบางวันเราตื่นขึ้นมาโดยไม่มีแรงแม้แต่จะลุกจากเตียง เรามองหน้ากระจก และถามตัวเองว่า นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ งานกองเต็มโต๊ะ เป้าหมายยังอยู่ไกล หัวใจก็เริ่มล้า แล้วก็เกิดคำถามที่แสนเงียบ ฉันยังไหวอยู่ไหม แล้ววันนี้ผมอยากจะบอกคุณว่า ไหวหรือไม่ไหว ไม่ใช่เครื่องชี้วัดคุณค่าของคุณเลยครับ เพราะความเหนื่อยไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือสัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังทำดีที่สุดเท่าที่คุณมี และนั่นก็น่าภูมิใจมากแล้วครับ บางครั้งเราทำงานหนักแต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีคำชม ไม่มีรางวัล ไม่มีแม้แต่คำว่า ขอบคุณ แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ก็คือ คุณยังมีคุณค่าแม้ไม่มีใครชม เพราะคุณยังลุกขึ้นทุกวัน คุณยังรับผิดชอบสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และคุณยังไม่ยอมแพ้ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องมีใครปรบมือให้ เพราะคนที่ควรภูมิใจที่สุด ก็คือคุณเอง หลายครั้งที่เราท้อ ไม่ใช่เพราะงานมันหนัก แต่เพราะใจเราแบกรับความคาดหวังไว้เยอะเหลือเกิน เป้าหมายที่ดูยังไกล เสียงเปรียบเทียบจากรอบข้าง หรือแม้แต่เสียงในหัวของตัวเราเองที่ถามว่าทำไมคนอื่นไปได้ไกลกว่าฉัน ผมอยากให้คุณหยุด หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใครทั้งนั้น แล้วหันกลับมาถามว่า วันนี้เราก้าวหน้าไปจากเมื่อวานแค่ไหน เพราะคุณไม่ต้องไปเร็วเหมือนใคร แค่ คุณไม่หยุดเดิน ก็เพียงพอแล้ว และหากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยจริง ๆ ผมอยากจะบอกว่า พักได้ครับ แต่แค่อย่าหยุด คุณสามารถหยุดเพื่อหายใจ เพื่ออยู่เงียบๆสักพัก เพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วค่อยลุกขึ้นใหม่ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยหยุด แต่คือคนที่ลุกกลับมาได้ทุกครั้งที่เขาล้า ผมรู้ว่าคุณอาจเคยให้กำลังใจใครหลายคน เคยพูดกับเพื่อนว่า สู้ๆนะ เคยบอกคนอื่นว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่คุณลืมพูดแบบนั้นกับตัวเอง เพราะงั้น ผมอยากให้คุณลองพูดตามผมตอนนี้ครับ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันทำดีที่สุดแล้ว แม้วันนี้จะเหนื่อย ฉันจะไม่หยุดเดิน ลองพูดกับตัวเองให้บ่อยขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่า ความอบอุ่นจากคำพูดง่าย ๆ เหล่านี้ มันช่วยเติมไฟให้หัวใจของคุณได้จริง ๆ และจำไว้นะครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกช้าแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนในชีวิต ตราบใดที่คุณยังเดินไปข้างหน้า คุณก็ยังไม่ล้มเหลว ไม่มีความพยายามใดที่สูญเปล่า ทุกก้าวที่คุณเดิน แม้จะเล็ก มันกำลังพาคุณไปใกล้เป้าหมายมากขึ้นทีละนิด ขอให้คุณหายใจลึกๆ ยิ้มให้กับตัวเอง แล้วบอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันจะลองอีกครั้ง เพราะชีวิตเราไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ไม่ยอมแพ้ มันก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ยังฟัง และขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ คุณคือคนที่น่ายกย่องที่สุดคนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเสียงถัดไป ที่จะคอยอยู่เป็นเพื่อน เป็นพลังใจ และคอยเตือนคุณเสมอว่า แม้เหนื่อย แต่เราไม่หยุดเดิน สวัสดีครับ